อินซี2จากชุดสืบสวนว2อินซี2จากชุดสืบสวนว2เปลี่ยน
อินที่2ว2
ขณะนี้เรากำลังติดตามรถผู้ต้องสงสัย ซึ่งเป็นรถยนต์เก๋งสีเขียวหมายเลขทะเบียนพต5876เราสืบทราบแน่ชัดแล้วว่าภายในรถคันดังกล่าวมีอาวุธปืนและซุกซ่อนยาเสพติดไว้จำนวนมากเปลี่ยน
อินที่2ว2อยากทราบว่าขณะนี้รถผู้ต้องสงสัยไปทางทิศใด
ขณะนี้รถผู้ต้องสงสัยกำลังตัดเข้าเส้นทางลัดมุ่งหน้าไปทางถนนสุขสวัสดิ์เปลี่ยน
สายตรวจทุกคันโปรดทราบ สายตรวจทุกคันโปรดทราบ สกัดจับรถสีเขียว รถสีเขียวทะเบียนพต5876พต5876มุ่งหน้าถนนสุขสวัสดิ์ ระมัดระวังเข้าใจว่ามีอาวุธด้วย
ตินตามเร็ว
นักฆ่าขนตางอนร้อนไปกับไฟ ฉันฆ่าด้วยหัวใจ จะต้องละลายไปด้วยเพลิง ด้วยแค้นที่ฉันมี
จับคนของกลาง
แจ็คพอตระดับ
เข้ม ฉันตามแกมา5 ปีแล้ว แกรอดทุกครั้ง ครั้งนี้แกไม่รอดแน่ อย่าทำอะไรโง่ๆอย่างนั้นทิ้งปืนซะ
สารวัตรครับ เราพบของกลางเป็นจำนวนมาก ซุกซ่อนอยู่ในรถคนร้ายครับ
ประมาณ 500,000 เม็ดครับผม
ดีมาก นำของกลางไปไว้ที่กองปราบ
ครับผม
สิ้นสุดกันที มิสเตอร์คิม
ไหวไหม สู้ไหมลุกขึ้นมา พร้อมสู้
พวกเราไอเด๋อไม่เรียกแล้วว่ะ
ลุกขึ้นไหวไหม โอเค ชงพง ชิด เพีย จับมือ เก่งมากไทยเพชรเยี่ยม
โอ้โหเล่นจริงเลยนะน้อง
ขอโทษนะพี่หนูเล่นแรงไปหน่อยไง
ไม่หน่อยครับเล่นซะพี่เกือบเดี้ยง
ไอ้เด๋อไงบ้างวะ
โอ้ไม่ไหว
เพชร เธอเก่งมากเลยนะอย่างเงี้ยน่าใช่มหาลัยส่งเข้าทีมชาติได้เลยนะเนี่ย
เราก็ว่าอย่างนั้นแหละ
สุดยอดมากเลยอ่ะ
ไม่ขนาดนั้นหรอกนะ
โอ้ยคนครับคนครับ คนจริงๆครับไม่ใช่หุ่นครับผมผู้กอง ผม จ่าฉิมครับ
อ้าวเข้ามาทำไมอาจารย์
โอ้โหเกือบแล้วนะเนี่ย อุ้ย พอดีสารวัตรชลิตมาเยี่ยมนะครับ นู่นฮะ เชิญครับ
สวัสดีครับสารวัตร
เยี่ยมมากผู้กอง ไม่เสียแรงที่ทางเราดึงตัวคุณมาช่วยงานในหน่วยปราบปรามยาเสพติด
สารวัตรชมผมมากเกินไปนะครับ
ไม่เกินไปหรอก ฝีมือคุณแบบนี้นะรับรองว่าพวกค้ายาเนี่ยไปทัวร์นรกแน่นอน
ผมรับรองนะครับว่าผมจะพยายามอย่างเต็มความสามารถครับ
ในการปราบปรามแก๊งค้ายาเสพติด เราต้องใช้กลยุทธ์ทั้งบู๊ทั้งบุญ ทางหน่วยงานของเรามั่นใจว่าคุณจะต้องจัดการได้อย่างแน่นอน
ขอบคุณมากครับ
ฮัลโหลค่ะพ่อ
เป็นไงจ้าคนเก่งซ้อมเสร็จหรือยัง
เพิ่งเสร็จตะกี้เองค่ะพ่อ พ่อมีอะไรเหรอคะ
พอดีพ่อเพิ่งปิดจ็อบนะพ่อก็มีเวลาว่าง แม่ก็เลยชวนไปพักตากอากาศที่ชายทะเลสักอาทิตย์หนึ่งลูก
เมื่อไหร่คะ
ก็คืนนี้ไง
แต่ว่า เพชรยังไม่ได้เตรียมตัวจัดของเลยนะคะพ่อ
เอาเถอะนะอีก20 นาทีเจอกันนะลูกนะ พ่อจะไปรับที่หน้าโรงยิมกันแล้วกัน
เราต้องอยู่ในพวกค้ายาเสพติดให้ได้ ผมได้รับคำสั่งจากผู้ใหญ่มาโดยตรง
ครับ เราต้องหาต้นตอแล้วก็ถอนรากถอนโคนมาให้ได้ครับ
อ้าวสารวัตร พี่ผู้กองรณภพครับเพิ่งมาทำงานวันแรกผู้กองนี่ท่านสารวัตรเพิ่มพลไอดอลของคุณไง
ยินดีรู้จัก
ยินดีที่รู้จักครับสารวัตรสวัสดีครับสารวัตร ผมติดตามผลงานสารวัตรมานานมากเลยนะครับสารวัตรเป็นฮีโร่ในใจผมเลยนะครับ
คงไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกมั้งคุณ ผมก็แค่มือเปล่าทำธรรมดาไม่ใช่ซุปเปอร์สตาร์ซะหน่อย
นี่ถ้าไม่เกรงใจแล้วก็ผมอยากจะขอลายเซ็นสารวัตรเป็นที่ระลึกสักหน่อยนะครับ
เอาไว้วันหน้ากันแล้วกันนะวันนี้ผมมีนัด โอเค แล้วเจอกัน
ครับ
ไปไหนต่อเนี่ย
กลับบ้านแล้ว
โอเคได้บายเจอกันกลับบ้านดีนะ บ๊ายบายเจอกันจ้ะ อ๋อสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
โอ้ยยังเจ็บอยู่เลยนะเดี๋ยวคราวหน้าแก้มือใหม่
ขอโทษพี่ เฮ้ย
พอแล้วพอ
อุ้ยพ่อขอโทษค่ะ แล้วทำไมพ่อมาไม่ให้ซุ้มให้เสียงล่ะคะ
พ่ออยากจะลองดูว่าเราเก่งขนาดไหนแล้ว เฮ้ยนี่แม่กับน้องรอที่บ้านรีบไปเถอะลูก
ค่ะ
พ่อเชื่อแล้วลูกเก่งจริงๆ ไป
เฮ้ย สารวัตรเพิ่มพล
นักฆ่าขนตางอนร้อนไปกับไฟ ฉันแค่ นักฆ่า ขนตางอนร้อนไปกับไฟ ฉันแค่
ลืมตาได้ละ
โอ้โห สวยจังเลยอะชาลี เหมือนของจริงเลย
โอ้พลอยก็ของจริงนะสิ แหวนเพชรเม็ดเนี้ยผมตั้งใจซื้อให้คุณเลยนะ
อุ้ย ไม่เอาอะ มาซื้อของแพงแบบนี้ให้พลอยทำไมอะ
พลอยรับไว้เถอะ แล้ว เราแต่งงานกันนะ
แต่ว่า เรายังคบกันไม่ถึงปีเลยนะชาลี
ก็ผมรักคุณแล้วนี่
อืม เห็นแก่ตัว นี่ พลอยไม่ได้พาคุณไปเจอคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่เพชรเลยนะ
งั้นพลอยก็รีบพาผมไปสิ จะได้เป็นการเปิดตัวว่าที่สามีด้วยไง
นี่ พ่อพลอยเป็นตำรวจนะ คืนมาล้อเล่นแล้วก็เดี๋ยวจะให้พ่อจับขังลืมไส้เข็ม
กระผม นายชาลี ว่าที่ลูกเขย ขอรายงานตัวครับคุณพ่อ ครับผม ใช้ได้ไหม
เออ ชาลีคะ เรื่องแต่งงานที่เราคุยกันน่ะพลอยว่าเอาไว้วันหลังดีกว่านะ
ฮะ ทำไมล่ะพลอย
ก็ที่บ้านพลอยไม่ทันตั้งตัวเลยอ่ะขืนคุณโผล่ไปตอนนี้นะมีหวังวงแตกแน่เลยอ่ะ แล้วอีกอย่างพรุ่งนี้เราก็จะไปพักร้อนกันแล้วด้วยอ่ะ นะ ขอเวลาพลอยอีกหน่อยนะรับรองว่าถ้าเกิดกลับมาเนี่ยพลอยจะบอกเรื่องนี้กับพ่อแล้วเราก็จะแต่งงานกันนะ อืมสัญญา
แน่นะ
ค่ะ
เที่ยวสนุกนะ
ค่ะ
เดนอเวสครับงัดลูกนี้เอาชนตัวครับแปเข้ามาจับ ลัชชิ่งให้ครับอีซ้ายครับยิงโอ้โห แม่ได้ตอกเน้นๆเลยนะครับบาติสต้าแต่ว่าเท้าซ้ายเนี่ยไม่ใช่เท้าถนัด
โอ้โหน่าเสียดายครับลูกนี้ให้ฉลาดมากนะ ไม่ล้ำด้วยครับ แต่เหมือนง้างแบบ
เป็นยังไงบ้างฮะไอ้เสือ
ชาลี ก็ดีเว้ยครึ่งแรกเนี่ยนำไป 1-0 แล้ว
เฮ้ยไม่ใช่ฉันหมายถึงงานใหม่ของนายต่างหาก
ก็โอเคนะฉันเพิ่งเริ่มงานวันแรกอะไม่มีปัญหาอะไรหรอกแล้วแกเป็นไงบ้าง
แจ่มว่ะเพราะดูท่าน้องพลอยเนี่ยจะชอบแหวนที่นายช่วยเลือกให้
มันก็แน่อยู่แล้วเว้ยเพชรเนี่ยน้ำงามขนาดนั้นใครไม่ชอบก็แย่แล้ว เฮ้ย นี่แสดงว่าแพรพลอยเนี่ยยอมแต่งงานกับแกแล้วเหรอวะ
มันชัวร์อยู่แล้วไอ้เสือ
เฮ้ยจริงดิเอ้ยอย่างนี้ต้องฉลองกันหน่อยนะเว้ยเอ้ยน้องน้อง เอามาสัก2 ดิ้งนะ
เฮ้ยไม่เป็นไรนะเพราะปกติเนี่ยเราไม่ดื่มอ่ะ
เอานะโอกาสพิเศษแบบนี้ทั้งทีนะเว้ยดื่มหน่อยเถอะฉันได้งานใหม่ส่วนแกก็จะได้เมีย นะนิดนึง เป็นไงบราซิลเจ๋งป่ะ
ใช้ได้เลยใช้ได้เลย ขอบคุณครับ แด่วันชื่นคืนสุข
Yes.
เฮ้ย พี่เพชรอะอย่าโกงพลอยนะ
ไม่โกงอยู่แล้วของแบบนี้ที่ฝีมือ
เฮ้ย ไอ้กี้ขี้โกงกันดิ รอด้วยเลย ไปแล้วนะพี่เพชรบ๊ายบาย
พลอยระวัง เป็นไงบ้างพลอย
อ๋อ สำลักอยู่เนี่ยทำทำไมเนี่ย
สมน้ำหน้าไม่ต้องพูดมากเลยนะอย่างลูกหมาตกน้ำน่ะ เก่งดีนะเป็นไงล่ะ ได้เรื่องเลยป้าเข้าฟังไปแล้ว
เฮ้ย ลูกสองคนนี้ไม่รู้จักโตกันสักที
ข้อมูลจากแหล่งข่าวแจ้งมาว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องใช้เวลาปราบปรามแก๊งค้ายาเสพติดข้ามชาติรายนี้เป็นเวลาถึง 5 ปี หลังจากมิสเตอร์คิมหัวหน้าแก๊งได้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจวิสามัญไปเมื่อสัปดาห์ก่อนทำให้หลายฝ่ายคาดการณ์ว่า สมุนที่เหลือจะสร้างเครือข่ายขึ้นมาใหม่ในอีกไม่ช้าและจะมีการตอบโต้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างรุนแรงเพื่อเป็นการล้างแค้นให้กับหัวหน้า
ทานข้าวได้แล้วค่ะคุณตำรวจ
จ้ะเดี๋ยวตามไปจ้ะคุณภรรยา
โอ๊ย พี่เพชรรอด้วยดิ
ไม่รอแล้ว
รอด้วยพลอยเหนื่อย
หู
โอ้โห กับข้าวน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ เดี๋ยวพลอยขอชิ้นหนึ่งก่อน
เฮ้ยเอาด้วยดิ
อะไรกันเนี่ยฮะสองสาวทำตะกาเป็นเด็กๆไม่ได้เยอะ
แม่คะ แม่เห็นตาเพชรไหมคะ ตาเพชรอะ ลายไปหมดแล้วนะคะแม่ขอเพชรทานก่อนไม่ได้หรอคะนะ
ไม่ได้ค่ะไปเล่นน้ำเค็มมาไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้เลยไปนี่เยเพชรเราเป็นพี่นะต้องทำตัวเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องสิไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้
ก็ได้ค่ะแม่ มานี่ มานี่
โอ๊ย
พวกมันอยู่กันพร้อมหน้าเลยวะ
เอ็งรู้ได้ไงวะ
เอ้า ก็รถมันจอดอยู่นั่นไง ฮัลโหลเฮียครับ
ว่าไง
เจอที่พักของพวกมันแล้วครับเฮีย อยู่กันพร้อมหน้าทั้งครอบครัวเลยครับ
เฝ้าพวกมันไว้ให้ดี อย่าให้คลาดสายตา
ได้ครับเฮีย
ไอ้สารวัตรเพิ่มพล วันนี้เป็นวันตายของแก
เฮ้ย นี่แหวนเพชรนี่ พี่พลอย ใครซื้อแหวนเพชรให้
ไม่บอก
บอกมาเดี๋ยวนี้นะใครซื้อให้
พี่เพชรพลอยซื้อเอง
ฉันไม่เชื่อหรอกอย่า แหวนราคาแพงขนาดนั้นน่ะ แกจะซื้อเองได้ยังไง บอกมานี้นะว่าใครซื้อให้
บอกก็ได้ แต่ว่าพี่เพชรอย่าเพิ่งบอกเรื่องนี้กับคุณพ่อคุณแม่นะ
ก็ว่ามาสิ
แฟนเขาซื้อให้
แฟนซื้อให้ นี่ไอ้พลอย แกมีแฟนตัดหน้าฉันได้ยังไง ฉันไม่ยอมหรอกนะ
เอ้า ก็คนมันสวยอ่ะ เชื่อไม่ได้หรอกนะจ๊ะ
ว่าแต่ แฟนแก เป็นใคร แล้วเขาหล่อหรือเปล่า แล้วเขารวยไหมอะ
ทั้งสองอย่างเลย หล่อแล้วก็รวยด้วยนี่แถมเป็นไฮโซด้วยนะ
โอ๊ย จริงเหรอโอ๊ยตายแล้ว ตาร้อนผ่าไปหมดเลย
อี
ว่าแต่ว่า เขามีพี่ชาย หรือว่าน้องชายหรือเปล่า แนะนำให้หน่อยนะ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 
โอ้ มีอยู่คนนึงนะ คุณพ่อเขาเป็นพ่อไม้ด้วย พี่เพชรสนใจไหมล่ะ
จะบ้าเหรอ ฉันยังเป็นสาวเป็นแซ่อยู่แท้ๆจะให้ฉันไปเอาพ่อไม้เนี่ยนะ บ้า
เอาแต่ถ้าไม่สนคนนี้เนี่ยไม่มีมาให้สนแล้วนะหมดแล้วจริงๆ
นี่ ว่าแต่ว่า เขาแก่มากไหมอะ
พี่เพชรน่ะพูดน่าเกลียด นี่ตกลงว่าสนใจจริงๆใช่ไหมเนี่ยฮะ
ก็รถด่วนขบวนสุดท้ายแล้วนี่ ถ้าพาขบวนนี้ไปนะ ก็คงไม่มีอีกแล้วแหละ ว่าแต่ว่า แฟนแกชื่ออะไรฮะ
ชื่อชาลี ชื่อเพราะไหมล่ะ
อืม ก็ดี
นักฆ่าขนตางอนร้อนไปกับไฟ ฉันฆ่า นักฆ่าขนตางอนร้อนไปกับไฟ ฉันฆ่า
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย เฮ้ยเอา
เอาแล้วค่ะพ่อตายแน่
เดี๋ยวนี่ยังนี่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมนี่
ๆอุ๊ย
เอาลวกอีกแล้วอะไรนะ
นี่
จะตายแล้วอ่ะพ่อเร็วๆดิ
อะไรยัง
อุ้ยอุ้ยไม่ทันแล้วโอ้ยตายแล้วอ่ะพ่อแพ้พี่เพชรอีกเกมแล
นี่ใครล้มใครล้มใค้รล้ม
ว
นี่
นี่
นี่ยังไงเห็นเห็นเลย
ฮ่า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 
พ่อแพ้เราเนี่ยโอ้โห
โอ้โห แพ้อีกแล้วนั่นไงชัดๆเลยพ่อ ไม่ไหวเลยนะเนี่ย
นี่ ในชีวิตจริงไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยนะพ่อไม่เคยแพ้ใครเลยนะเนี่ย
แหมคุณพ่อคะอย่ามาพูดเลย
ทำไม
ตอนที่ไปสนามยิงปืนนะพี่เพชรก็ยิงแม่นกว่าพ่อตั้งเยอะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย พ่อแกล้งแพ้
พอแกงพอแกง
พ่อว่า เพชรนะ ไปสมัครเป็นตำรวจกับพ่อดีกว่า
พูดไปเล่นนะคะพ่อ นี่แค่ปีเดียวนี่เพชรก็จะจบนิติแล้วนะคะพ่ออย่าชักใบให้เรือเสียสิคะ
เออ
แหมคุณพ่อคุณลูกมีความสุขกันจริงๆเลยนะ
พ่อนี่นะ
ปล่อยให้เราเนี่ยเป็นนางแจ๋วก้นครัวอยู่คนเดียว
เอ้าก็พักร้อนนี่นะคุณภรรยาครับ
ทราบค่ะคุณตำรวจ เอ๊ว่าแต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นเวรของใครเอาขยะไปทิ้งนะ
เวรใครนะ
ยกมือขึ้น
เวรใคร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 
เอ๊ะ ตะกี้ใครเล่นเกมแพ้นะคะ
เบา ไม่มี
พ่อคะ คนเล่นเกมแพ้นี่ก็อย่าเบี้ยวสิคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อต้องเป็นคนเอาขยะไปทิ้งค่ะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยพ่อนะ
อือฮึ
แล้วลูกๆเนี่ยจะให้พ่อขยะไปทิ้ง มีเหรอ
ใช่ค่ะ ใครเห็นด้วยบ้างคะว่าพ่อควรจะเอาขยะไปทิ้งเพราะว่าพ่อเล่นเกมแพ้
เออใครเห็นด้วยไม่มีใครเห็นด้วย1 2 3 4 3
ใช่แล้วค่ะ
เอางี้นะ ขยะอยู่ไหน
พ่อแพ้ก็ต้องทำสัญญา
เดี๋ยวจะพาไปเอาขยะเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ไปเลยค่ะพ่อ
ไปเลยค่ะ
พ่อแพ้
นี่นะเห็นแก่ลูกๆกับคุณเมียนะ งั้นไม่มีไม่เคยแพ้ไม่เคยแพ้
แผลพ่อก็ตาม
พ่อแพ้
ไม่
สัญญ
ต่างหากค่ะพ่อแพ้
เคยแพ้
า
ไม่เคยแพ้
ค่ะ เร็วเล่นแทนเร็ว
ยากขนาดนั้นเลยเหรอ
มันก็ไม่ยากหรอกแต่ว่าพี่เก่งมากกว่า
แสดงว่าพ่อไม่
นี่ไง
อะไรวะมาเที่ยวทะเลต้องมาขนขยะ มาทิ้งเนี่ย
เสียงปืนนี่
ไอหมารอบกัด
คุณคะ
คุณพาลูกหลบไปเร็ว
ค่ะค่ะ
ล็อกประตูหลังด้วย
ค่ะค่ะไปเลยค่ะไปเร็วเร็ว เร็วเข้าเร็วประตูลูกประตูเร็วค่ะพี่เพชรเร็วเร็วเร็วเอา